สวัสดีครับก็นี่นะครับกับร้านทีพีซาวแล้วนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ มิตซูบิชินะครับวันนี้ Xpander นะครับทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ ครับลูกค้าเลือกนะครับใช้แรมแปด รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ นะครับภาพสวยคมชัดมากนะครับ นะครับสเปคตัวนี้นะครับ ออกเร็วแรงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ การประมวลผลลื่นไหลครับ อ่า ครับ ลื่นไหลมากครับนี่ครับตัวนี้ครับ โอ้แนะนำเลยครับผมเนี่ยลูกค้านะครับที่กำลังนะครับ มองหาจอ Android อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับฟังก์ชันนะครับ หลักๆต่างๆนะครับเกี่ยวกับการประมวลผลนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าทำการนะครับ เพิ่มเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนี่เลยครับโอ้โห ภาพสวยคมชัดมากเลยนะครับ นี่โหมด สาม ดี นะครับ ของกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ ครับ มีประโยชน์เยอะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ ตัวนี้นี่ครับสามารถดูได้รอบคันรอบทิศทางนี่ในโหมดของ สาม ดี นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ สอง ดี นะครับ ดูมุมล้อนะครับ ด้านขวาด้านซ้ายได้นะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ผมแล้วตัวนี้ก็ตัวกล้องก็ยังสามารถนะครับ เป็นกล้องบันทึกให้รอบคันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบันทึกไฟล์วิดีโอต่างๆนะครับ เอาไว้ให้ลูกค้านะครับ ได้ดูย้อนหลังได้เลยนะครับสำหรับตัวกล้องบันทึก นะครับ ตัวนี้ ครับ ภาพสวยคมชัดนะครับของเลนส์ โซนี่นะครับ ตัวนี้ครับผม ครับ ใช้งานง่ายครับตัวนี้ครับผม ครับ เราก็จะมีนะครับแอปพลิเคชันต่างๆ ลูกค้าก็ดาวน์โหลดเอานะครับ อยากได้แบบไหนก็ ใส่ Gmail เข้าไปที่ Play Store ได้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นทีวีออนไลน์นะครับ ก็โหลดดาวน์โหลดแอปไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ เดินทางไม่มีเหงาครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ
ยักษ์ครับ ก็สักยันต์ห้าแถวด้านหลัง
ระบบฟังก์ชันต่างๆนะครับเป็น control พวงมาลัยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะเราใช้เป็น plug and play ตรงรุ่นเลยนะครับโอเคถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ทางร้านเรามีจอหลายสเปคหลายราคาให้ ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ ได้ลองเล่นด้วยนะครับ ตัวนี้ ครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ผมทักแชททักเพจมาได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโอเคขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ